สวัสดีครับช่องพ่อสมชายคนสีนะครับ คลิปต่อไปนะครับดอนปอครับวัดเกาะแก้วพิสดาร หมู่ห้า ตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับ นี่ครับทางขึ้นจะเป็นแต่ก่อนเขาทำนาเกลือครับ อันนี้ไม่ทำแล้วครับเพราะซื้อ สร้างวัดแล้วครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับ โอ้ดูครับดูสุดยอดต้อนรับครับ ทางไปนะครับนี่ หลวงตาพรนะครับ เส้นทางนะครับเส้นทาง นานๆมาทีครับที่นี่ ป่าไม้ครับป่ายูคาลิปตัสครับแต่ก่อนเขาขอโคยูคาลิปตัส ขออนุญาตนะครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับ โอ้ย อ่าเดี๋ยวชื่อชื่อวัดคนครับ ชื่อวัดก่อน <laughs> ขออนุญาตก่อนจบปิดคลิปก่อนครับ ครับวัดเกาะแก้วพิสดารนะครับดูชื่อวัดครับ อ่าถ้าชอบกดคลิปของผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องพ่อสมชายคุณสีสองด้วยนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ นู่นครับเจ้าอาวาสนั่งอยู่นู่นครับ <laughs>